ทุกคนอุ้มมีเรื่องมาเตือนค่ะ โดยเฉพาะคนที่อยากจะทำใบขับขี่ จะมีมิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้ค่ะ เขาจะบอกว่า add ไลน์มาค่ะ ง่ายมาก add ไลน์เสร็จปั๊บเนี่ยคุณก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง หลังจากนั้นเนี่ยกรอกข้อมูล ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของคุณนั่นแหละ นิดๆหน่อยๆ ไม่มีอะไรเยอะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย คือโอนเงิน หกพัน ถึง เก้าพัน บาทเท่านั้น เอาที่ไหนมาเท่านั้นวะ หกพัน ถึง เก้าพัน บาท หกพัน ถึง เก้าพัน บาท แล้วหลังจากนั้นนะ เธออยู่บ้านสวยๆไปเลย ใบขับขี่จะส่งไปที่บ้านแน่นอน แล้วก็แบบสะดวกมากอะไม่ต้องไปถึงกรมขนส่งทางบกด้วยคนเยอะต้องไปต่อคิวต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องส่งไม่ต้องสอบใดๆทั้งสิ้น เธอมันไม่มีทำใบขับขี่ยังไงยังไงตัวก็ต้องไปที่กรมขนส่งทางบกค่ะ คลิปก่อนหน้านี้อุ้มบอกคุณผู้ชมว่ามันสะดวกมากคือการจองคิวสามารถจองผ่านแอปพลิเคชันได้ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวไปนั่งรออยู่ที่กรมขนส่งทางบกใช่ไหมคะ นั่นแค่เรื่องของการจองคิวค่ะ ในการต่อใบขับขี่ใหม่ด้วยนะ คือการต่อใบขับขี่เนี่ยคุณโหลดแอปพลิเคชัน แล้วหลังจากนั้นคุณก็ลงคิว เลือกสถานที่ว่าคุณสะดวกที่ไหน แต่นั่นมันแค่ขั้นตอนของการจองคิวและสถานที่วันเวลาเท่านั้น แต่ในรายละเอียดว่าคุณจะต้องทำอะไรต้องมีการสอบอะไรยังไง ตัวคุณต้องไปกรมขนส่งทางบกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครมาในรูปแบบของมิตร หวังดีเหลือเกิน อยู่เฉยๆก็สามารถมีใบขับขี่ส่งมาที่บ้านได้ นั่นคือมิจฉาชีพนะคะ อย่าเชื่อเด็ดขาด และยิ่งโดยเฉพาะการแอดไลน์สมัยนี้คืออย่าเผลอกดเข้าไปดู บางครั้งยังไม่ทันจะแอดไลน์แค่กดอย่างเดียวคุณก็เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องสืบเรื่องของการแอดไลน์ไม่ต้องสืบเรื่องของการถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งไปให้ ด้านหลังมันจะมีหมายเลขที่มันเป็นหมายเลขเฉพาะของเราอยู่ ด้านหน้ามันก็มีข้อมูลทั้งหมดมันคือข้อมูลส่วนตัวของเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อมิจฉาชีพ นางมาในหลายรูปแบบมาก เราต้องรู้ทันนะคะ เตือนแล้วนะคะ